หนังสือร้อยปีรอยเท้ายาย พระเผด็จ ทัตตชีโว ต้นตำรับวิชาขัดห้องส้วม อาตมามีนิสัยติดตัวมาอย่างหนึ่ง คือความช่างสังเกต เพราะถูกฝึกให้ทำงานบ้านทุกชนิดมาตั้งแต่เด็ก และความที่เป็นเด็กชอบเล่นซนมาก จึงต้องฝึกความสังเกต หาทางหนีทีไล่ เพื่อหลบไม้เรียวของพ่ออยู่ทุกวัน พอโตขึ้นเลิกเล่นซน ก็ยิ่งเป็นคนช่างสังเกต ช่างซักไซ้ ชอบเสาะแสวงหาความรู้เรื่อยไป จนได้วิชามารมาอย่างที่เล่าไว้แล้ว ตามธรรมดาการนั่งสมาธิเป็นหมู่คณะ ต้องการความสงบนิ่งต่อเนื่องกันเป็นชั่วโมงชั่วโมง ถ้าใครลุกขึ้นกลางคัน จะทำความรบกวนให้หมู่คณะมาก คุณยายจึงสั่งให้ทุกคนเข้าห้องน้ำ ทำธุระส่วนตัวให้เรียบร้อย ก่อนนั่งสมาธิทุกครั้ง แต่อาตมาสังเกตว่า คุณยายมักลุกขึ้นอย่างเงียบกริบ ไปเข้าห้องน้ำ หลังจากพวกเรานั่งหลับตากันไปได้สักพักหนึ่ง ห้องน้ำบ้านธรรมประสิทธิ์ในระยะแรกมีห้องเดียว ใช้รวมกันทั้งหญิงและชาย อาตมาคนขี้สงสัย เห็นท่านทำอย่างนั้นบ่อยครั้งเข้า วันหนึ่ง พอท่านกลับจากห้องน้ำมานั่งสมาธิต่อ อาตมาก็ย่องกริบไปเข้าห้องน้ำบ้าง จริงๆแล้วจะตามไปดูว่า คุณยายไปทำอะไรกันแน่ พอเปิดเข้าไปก็เห็นห้องน้ำ ซึ่งพวกเราทุกคนช่วยกันรักษาความสะอาดอย่างดีแล้ว กลับดูสะอาดกว่าเดิม ทั้งยังแห้งสนิททุกซอกทุกมุม แสดงว่าคุณยายเข้ามาเช็ดห้องน้ำจนแห้ง อาตมารู้สึกสะเทือนใจมาก เหมือนก่อบาปร้ายกาจ เพราะอาตมาคงได้ทิ้งความเปียกแฉะไว้ให้คุณยายตามเช็ดเหมือนกัน วันหนึ่ง เมื่อนั่งอยู่กับท่านตามลำพัง ห่างจากคนอื่นพอสมควร อาตมาจึงถามท่านว่า ทำไมยายต้องไปเช็ดห้องน้ำด้วย ทั้งที่มันสะอาดแล้ว คุณยายตอบเบาๆว่า ยายแก่แล้ว เท้ามันไม่มียาง ในวงเล็บ กล้ามเนื้อขาดความยืดหยุ่น เลื่อนหกล้มง่าย ถ้าลื่นหัวฟาดในห้องน้ำ ถึงไม่ตายก็คางเหลือง ยายจึงหมั่นเข้าไปเช็ดให้แห้ง อาตมาเคยได้ยินข่าวคนแก่ล้มหัวฟาดตายในห้องน้ำบ่อยๆ แต่ไม่คิดระแวงระวังเรื่องนี้เลย อาตมารู้ว่า คุณยายไม่ได้เช็ดห้องน้ำเพื่อตัวเองเท่านั้น แต่ทำเพื่อลูกศิษย์ทุกคนด้วย เพราะเราใช้ห้องน้ำร่วมกัน ตั้งแต่นั้นมา พวกเราจึงต้องกระซิบให้รู้กันถึงเรื่องที่คุณยายทำ เพื่อช่วยกันรักษาห้องน้ำให้แห้งสนิทอยู่เสมอ และกราบเรียนคุณยายว่า หากเห็นข้อบกพร่องอะไรของพวกเรา ก็อย่าเกรงใจ ช่วยเคี่ยวเข็นสั่งสอนลูกศิษย์ทุกคนให้เต็มที่ด้วย ระยะหลังๆ คุณยายจึงออกโรงเรื่องนี้เต็มที่ ท่านสอนวิธีขัดห้องน้ำห้องส้วมอย่างละเอียดละออ บอกอานิสงส์เสร็จสรรพ แม้เมื่อมาอยู่ที่วัดพระธรรมกายแล้ว คุณยายยังเข้มงวด เรื่องล้างห้องน้ำขัดห้องส้วมต่อมาอีกหลายปี ท่านเน้นว่า แม้แต่ที่คอห่าน ตรงน้ำหล่อก็ต้องขัดบ่อยๆ เพราะเป็นส่วนที่ขัดยาก ทิ้งไว้ไม่ได้ ห้องส้วมวัดพระธรรมกายสะอาดเอี่ยม ไม่มีคราบไคล เพราะมีคุณยายอาจารย์เป็นต้นตำรับนั่นเอง จากการดูแลล้างเช็ดห้องน้ำให้สะอาดอยู่เสมอ ทำให้อาตมารู้จักสังเกตเรื่องกลิ่นตัวของคนชำนาญขึ้น ห้องน้ำห้องส้วมที่พระใช้กันอยู่ทุกวันนี้ ถ้าสังเกตให้ดีจะรู้ว่า บางครั้งมีคนแปลกหน้าที่ถือศีลห้าไม่ค่อยจะครบมาร่วมใช้ แม้เขาจะราดน้ำอย่างดีก็รู้ เพราะมีกลิ่นฉุนพิเศษติดอยู่ จมูกมันไวถึงขนาดนั้น มีอยู่ครั้งหนึ่งที่บ้านธรรมประสิทธิ์ มีคนมาหาคุณยาย แต่บังเอิญคุณยายออกไปธุระ เขารอสักครู่แล้วไปเข้าห้องน้ำ แล้วก็กลับไป ไม่นานนักยายกลับมา ยายมาเข้าห้องน้ำ พอออกจากห้องน้ำ ยายก็ถามว่า เมื่อกี้มีใครมา พอก้าวเท้าเข้าบ้านก็ได้กลิ่นบุหรี่ ยิ่งเข้าห้องน้ำแล้ว กลิ่นชัดเลย คุณยายจมูกไวถึงขนาดนี้ ทั้งๆที่คนคนนั้นเขาไม่ได้สูบบุหรี่ที่นี่ แม้ตัวอาตมาเองก่อนบวช ระยะแรกๆที่ปฏิบัติธรรม รู้สึกว่าตัวเองสะอาดทั้งกายและใจ แต่ถ้าวันใดเหลวไหลใจไม่ติดอยู่ในธรรม ไปเข้ากลุ่มเข้าพวก สวนเสเฮฮา พูดเรื่องไม่เป็นเรื่อง กระเซ้ากระซิกกันมากไป ก็สังเกตได้ว่า วันนั้นกลิ่นตัวแปลกไปไม่ค่อยสะอาด แสดงว่าเราปล่อยตัวปล่อยใจ หลุดจากธรรมะมากไปแล้ว แม้กลิ่นตัวก็ยังเตือนตัวเองได้ จากจุดที่คุณยายเข้มงวดเรื่องการรักษาความสะอาดนี้เอง ทำให้อาตมาเป็นคนละเอียดรอบคอบมากขึ้น แล้วความรู้สึกอยากประพฤติพรหมจรรย์ก็เพิ่มตามลำดับ